สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ้า มื้อนี้สิพามากินตำซั่วพี่น้อง เซาไข้ละจ้ามื้ออื่นสิกลับไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แล้วก็อวยพรให้ AJ หายเนาะจ้ะก็เสียงดีขึ้นแล้วพี่น้องตรวจบ่พ้อละจ้ะ ก็เลยอยากกินอีหยังแซ่บๆพี่น้องไปบ่พูดพร่ำทำเพลงลุยเลยจ้ะ อยากกินเนาะพี่น้องแซ่บๆ <coughs> หาเส้นข้าวปุ้นคือเส้นไทยก็บ่มีพี่น้อง แล้วเส้นเวียดนาม ใส่สะตอนำเลยจ้ะแล้วก็อืมผักชีนี่ก็ไปซื้อมาร้านกินน่ะอดบ่ไหวออกไปบางแลง หมึก สะตอแล้วก็กุ้ง <coughs> อืม แซ่บพี่น้อง อืม กุ้งหวานหวาน โอ้ยพี่น้องมื้ออื่นไปเฮ็ดงานมื้อแรกหลังจากที่หยุดมา <coughs> สิบมื้อพอดี <coughs> กฎเขาว่า ผู้ใดเป็นโรคอันนี้ กฎออกใหม่กักตัวเจ็ดมื้อถ้าคุณตรวจบ่เจอเชื้อแล้วก็อาการคุณดีขึ้นวันที่เจ็ดก็ไปทำงานได้จ้ะ แต่หนูหยุดต่อเพราะว่าหนูยังไออยู่ เขาเลยขอเจ้านายหยุดต่ออีกสามมื้อ เพื่อความแน่ใจของตัวเองแล้วก็คนอื่นนำพี่น้อง ถ้ายังไออยู่กลับไปเฮ็ดงานก็ย้านเจ้าของบ่เซาแหม ย้านมันเป็นเรื้อรังเลยแหมพี่น้อง อืม กุ้งหวานหวาน <coughs> ตำยามใดหนูก็กินบ่เคยหมดคือผู้อื่นเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็กินหมดเป็นถาด อ๋อ หนูถามแหน่เถาะ <coughs> มันบ่กล้ากินหมดแหมพี่น้อง อิ่ม อยากกินหมดคือเพิ่นอยู่เดะ <coughs> แต่หนูอิ่มก่อนแหมจ้ะ ก็เลยกินบ่หมด เพิ่นบอกอิ่มอ่ะพี่น้อง กินได้แค่นี้เลยอ่ะ เรากินต่อพี่น้อง ต่อของหวาน <coughs> คลิปมันก็สิยาวโพดจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพเองในเด้อจ้ะเด้อ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆได้จ้ะทุกคนจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย